อ๋อมันมีฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งพี่คลองสวนอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวไปดูปะ
เก็บไปเร็วเดี๋ยวดิ แล้วค่อยกลับมาซื้อเดี๋ยว
เออ
ก็หมดเลย
อะไรก็ซื้อแล้วก็หิ้วไปดีปะ
สั่งดิ
พี่จะว่าไหนอ่ะ
เอาไส้กับเครื่องในมีเลือดไหมถ้ามีเลือดเอาเลือดเลย
เอาไส้กับเครื่องในถุงหนึ่งจ้ะ
อ๋อเลือดก็มีนี่ไงแล้วก็เลือดถุงหนึ่ง
เนี่ย
ไม่มีแบบรวมใช่ไหมแยกกันใช่ไหม
มีค่ะ อันนี้มันเป็นข้อขาเป็ดค่ะถุงละ50
เอาเลือดฮะเลือดถุงหนึ่งแล้วก็ไส้เครื่องในถุงหนึ่ง
ไส้กับเครื่องในถุงหนึ่ง
ไส้ขีดละ 30 เครื่องในขีดละ 20 อย่างละขีดพอ
ไส้ขีดละ 30 เครื่องใน 20
เอาอย่างละขีดแล้วกันค่ะงั้นก็
ไหมคะ
ได้เยอะหรือเปล่าไม่รู้ดูก่อน
ขอบคุณค่ะ
เสียไม่ได้อะสักปอนด์
เอาไส้เป็ดนะคะ
จ้ะ
ครับ พอแล้วอย่างละขีด
ขอบคุณค่ะ
ก็อย่างละขีดไงเครื่องในขีดไส้ขีดแล้วก็เลือดถุงไง
อืม พอแล้ว กินกับเบียร์
หนูไม่กินอยู่แล้ว คือหนูก็กินได้นะแต่หนูไม่กิน ไม่ได้มีอะไรพิเศษ
นี่ถาดโกไปล้างบ้านแล้ว
เวลาฝนตกเยอะๆน้ำท่วมไหม
ไม่ท่วมค่ะที่ทางนี้ไม่เคยท่วม